ครับ สี่แปดจุดห้าสูงสุดไม่ถึงห้าสิบกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับนี่ว่ากำลังอัด ผมใช้ของ เอ พี ติในการเช็คนะครับตัววัดกำลังอัดตอนนี้อยู่ที่สี่สิบเก้า นะครับประมาณสิบเก้าซึ่ง ก็ น่าจะชัดเจนว่า นะครับ กำลังอัดเครื่องยนต์ไม่ถึง แต่ อันนี้ผมลอง ลองลองวัดกำลังอัดให้ดูก่อนทีนี้ อาการอาการแบบนี้เป็นยังไง คือตอนมาลูกค้าบอกว่ารถ สตาร์ทติดยากสตาร์ทเท้าได้แต่สตาร์ทมือ ติดยาก นะครับ เลย เดินบอกว่าไม่อยู่แล้วตอนนี้แล้วก็บางครั้งก็เริ่มสตาร์ทอ่าเริ่มสตาร์ท มันก็ติดแต่บางครั้งก็ร้องก็สตาร์ทติดดี เอาเป็นว่า กำลังอัดไม่ถึง เมื่อกำลังอัดไม่ถึงเดี๋ยวผมขอ นะครับ อันนี้ก่อนใส่หัวเทียนกลับก่อน ลองสตาร์ทดู นะครับลองสตาร์ทดู เดี๋ยวดูทราบว่าหัวเทียนนะครับเครื่องยนต์ก็ เริ่มหลวมแล้วแหละแต่ ยังไม่เยอะ เปอร์เซ็นต์ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็แสดงว่าเครื่องเริ่มหลวมแล้วเริ่มเริ่มมีปัญหาเรื่องเครื่องหลวมกำลังอัดหายแน่นอนแต่ว่าอาจจะไม่เยอะแต่ปัญหาผมคิดว่าน่าอยู่ที่วาล์วรั่ว เดี๋ยวจะหัวเทียนกลับก่อน อืม อืม เห็นไหม สตาร์ทไม่ก็ติดบิดกำลังช่วยยัดติดไหม ไม่ติด จับตำตาจะติดแต่ไม่ติด นี่สตาร์ทเท้า สตาร์ทไม่ติดนะครับแต่ต้องบิดกำลังช่วยนิดนึง บิดกำลังช่วยสตาร์ทนี่บิดกำลังช่วยหน่อยนึงติดไหม เดี๋ยวได้บิดกำลังช่วยนะครับต้องบิดกำลังช่วยนะถึงสตาร์ทติด ไม่ก็อย่างเงี้ย จะบอกไม่อยู่ สตาร์ทติด บิดกำลังช่วยนิดนึงขณะนี้ก็ถ้าบิดกำลังช่วยนิดนึงสำหรับ Honda นะครับก็คือกำลังอัดไม่ถึงแล้วแน่นอนเลยกำลังอัดไม่ถึงจะเป็นลูกสูบหรือเป็น วาล์วก็แล้วแต่ เสียรู้เลย เสียรั่วเลย แต่ดีไม่เป็นไรนะ น่าจะไม่เป็นไร หน้าวาล์ว รั่วเลยวาล์วเสีย เหมือนหน้าวาล์วเสียครับรั่วต้องสองฝั่งเลย แล้วก็ ไหม นี่วาล์วสวัสดหน้าวาล์ว กระเมาลงมาเกาะเห็นไหมกระเมาเป็นแผ่นๆเนี่ยลงมาเกาะอยู่ รถจากไหนกระเมาก็มาจากเนี่ยหัวลูกสูบนี่แหละ เห็นไหมกระเมาที่หัวลูกสูบลงมาติดอยู่ แล้วก็บี้ติดอยู่ นะไม่ได้เดี๋ยว ผูกกระเมาออกแล้วก็ปลดวาล์วใหม่ ประกอบครับ โอเค อ่าหลังจาก หลังจากที่เรา นะครับ ปลดวาล์วไปแล้ว ปลดวาล์วนะนี่หนึ่งแค่ปัญหาปลดวาล์วแล้วก็ดูกำลังอัดที่ว่าซึ่งสุดๆเท่าไหร่ หกสิบหกจุดห้าขึ้นมานิดหนึ่งไม่ร้อยนะครับหกสิบหกจุดห้า อ่า เป็นแนวทาง ติดไม่รู้ ติดไม่ติดไม่รู้ แต่ทำท่าจะหมดแล้ว นี่ไม่ได้ปิดกันเร่งนะ โอเคติดแล้ว เรื่องของความดันในต้อยดีไม่พอก็พูดง่ายคือกำลังอัดไม่พอนั่นแหละ โอเค จบเคส เป็นแนวทางนะครับสวัสดีครับ